สวัสดีครับผมกฎหมายเพื่อความสุขเนรมิตชีวิตที่ดีกว่านะครับ วันนี้มาทำหน้าที่ที่ปรึกษากฎหมายนะครับ อยู่ที่ศาลเด็กและเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้เรามาพูดว่าด้วยนะครับ เมื่อเด็กหรือเยาวชนถูกจับนะครับ จะมีขั้นตอนตามกฎหมายอย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับ เจ้าพนักงานตำรวจนะครับ ก็จะส่งเด็กหรือเยาวชนนะครับ พนักงานสอบสวนนะครับ ต้องส่งเด็กหรือเยาวชนมาที่ศาลนะครับ ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ นับแต่ได้รับตัวเด็กนะครับ เพื่อมาทำการตรวจสอบการจับกุมนะครับ ว่าชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่านะครับ หลักๆก็คือจะตรวจสอบว่าเป็นเด็กหรือเยาวชนนะครับ ในขณะกระทำความผิดหรือเปล่านะครับ 2 เด็กเยาวชนได้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหาหรือไม่นะครับ 3 ก็ตรวจสอบการจับกุมนะครับว่า จับกุมด้วยชอบเป็นการจับกุมโดยละมุมละม่อมนะครับ ไม่มีการใช้วิธีการที่เกินสมควรแก่เด็กนะครับ เมื่อ มีการตรวจสอบการจับกุมนะครับ ว่าชอบด้วยกฎหมายนะครับ ส่วนมากศาลก็จะมีคำสั่งนะครับให้ ควบคุมตัวไว้ก่อนนะครับ เว้นแต่จะมีประกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องหาหลักทรัพย์มาประกันด้วยนะครับผม แต่ถ้าศาลตรวจสอบแล้วนะครับ ว่าเป็นการจับกุมโดยมิชอบนะครับศาลก็จะมีคำสั่งให้ปล่อยตัวเด็กไปนะครับ หลังจาก นั้นนะครับ ก็จะมีกระบวนการนะครับในการ สืบเสาะค้นหาสาเหตุที่เด็กกระทำความผิดนะครับ ว่าเด็กนะครับที่เด็กกระทำความผิดมาจากสาเหตุอะไร มาจากสภาพแวดล้อมครอบครัวสังคมเป็นยังไงนะครับ โดยจะมี เจ้าหน้าที่นะครับ ศูนย์ พินิจนะครับ สถานพินิจนะครับทำหน้าที่ในการสืบเสาะข้อเท็จจริงนะครับ เพื่อนำเสนอปัญหาต่างๆ มาสู่ศาลนะครับ เพื่อให้ศาลนะครับ นำข้อเท็จจริงดังกล่าวนะครับ มา ในการ ปรับปรุงแก้ไขตัวเด็กนะครับ เพื่อคืนเด็กดีสู่สังคมนะครับ ในคดีทีนี้คดีเด็กนะครับ ก็จะมี ประเภทคดีทั่วไปนะครับ คดีไม่รุนแรงแล้วก็คดีรุนแรงนะครับ ถ้าเป็นคดีทั่วไปศาลก็สามารถใช้อำนาจนะครับ ในการ ส่งเข้าแผนนะครับ ในการ บำบัดแก้ไขพฤติกรรมของเด็กได้นะครับ เมื่อเด็กและเยาวชนนะครับทำตามเงื่อนไขที่ศาลกำหนดนะครับศาลก็จะมีคำสั่งจำหน่ายคดีนะครับ ออกจากสารระบบนะครับ น้องๆก็จะไม่มีประวัตินะครับ ติดตัวว่าเคยถูกกระทำความผิดมาก่อนนะครับ แต่ถ้าน้องๆคนไหนไม่ทำตามแผนที่ศาล มี คำสั่งไปนะครับ ก็จะต้อง ถูกเรียกตัวมาพบแล้วก็มาสอบถามนะครับ ถึงเหตุขัดข้องนะครับ ถ้าไม่ทำอีกก็จะถูกตัดสินแล้วก็ส่งเข้าสถานพินิจนะครับผม แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือ กรณีที่ศาลนะครับ มีการพิจารณาคดีไปแล้วนะครับพบว่าเด็กนะครับ มีอยู่ในเงื่อนไขหลักเกณฑ์ที่จะส่งเข้าแผนได้นะครับศาลก็จะไม่มีคำพิพากษานะครับ ก็จะส่งเด็กนะครับเข้าแผนนะครับ ในการบำบัดแก้ไขเด็กก่อนนะครับ ถ้าเด็กทำตามได้ ทำตามเงื่อนไขที่ศาลกำหนดได้นะครับ ศาลก็จะมีคำสั่งนะครับจำหน่ายคดีออกจากสารระบบความเหมือนกันนะครับผม คดีการดำเนินคดี แก่เด็กเยาวชนนะครับ ก็มี เงื่อนไขคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับ ซึ่ง ศาลเด็กและเยาวชนนี้จะเปิด ทุกวันนะครับ เพื่อทำหน้าที่ในการตรวจสอบการจับนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับผม เพราะต้องตรวจสอบการจับกลุ่มภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดเลิฟแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามเพจกฎหมาย เพื่อความสุขด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ที่บทความต่อไปสวัสดีครับ